อดทุกเวลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อายะฮ์กุรอานที่ผมได้นำเรียนไป ข้างต้นผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านเนี่ยนะครับก็คงจะทราบความหมายกันดี นั่นก็คืออายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งให้บรรดาผู้ปกครอง ก็คือบรรดาพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ ปกป้องตัวของเราเองเป็นอันดับแรกแล้วก็ครอบครัวให้พ้นจากไฟนรก แน่นอนพี่น้องครับอายะนี้ ได้รับการอธิบายกันมาแล้วก็ เป็นหลักฐานในเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องเลยนั่นก็คือการที่คนที่เป็นผู้ปกครองคนที่มีลูกนะครับจะต้องเอาใจใส่จะต้องดูแลให้ความสำคัญกับบุตรหลานของเรา ฉะนั้นเวลาที่เกิดปัญหาใดก็ตามในสังคมเนี่ยนะครับประการแรกเลยเนี่ยที่เขาจะมองมาเนี่ยนั่นก็คือการอบรมเลี้ยงดูนะครับการอบรมเลี้ยงดูของบรรดา พ่อแม่ หรือว่าที่บ้านนะครับ แล้วก็จะได้ข้อสรุปว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมลักษณะนี้เป็นแบบนี้ แสดงออกแบบนี้ มันเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูแบบไหนอย่างไร แน่นอนพี่น้องครับในช่วงตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายข่าวที่น่าสนใจเกิดขึ้นในสังคมของเรา แต่มันมีหนึ่งข่าวที่ผมเชื่อว่าพี่น้องก็ติดตามกันนะครับและข่าวนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น จากพฤติกรรมหรือว่าจากสิ่งที่มันแสดงออกมากับเด็กคนหนึ่งพี่น้อง เด็กคนหนึ่งที่ ไม่พอใจใน คะแนนที่ครูนั้นเนี่ยนะครับออกคะแนนให้นะบอกคะแนนให้ไม่พอใจ ซึ่งก็ขาดอีกไม่กี่คะแนนนะก็จะได้เต็มนะครับ ซึ่งภาพในคลิปหรือว่าในกล้องวงจรหรือต่างๆที่เขาแชร์กันออกไปเนี่ยก็คือพฤติกรรมการทำร้ายนะครับครูบาอาจารย์ซึ่งครูเนี่ยเป็นผู้หญิงนะทำร้ายแบบ สาหัสสากรรจ์เลยพี่น้องครับ ซี่โครงนี่ก็เรียกอะไรอ่ะซี่โครงนี่ได้รับบาดเจ็บมากมายเลยแล้วก็ถูกชก ถูกตีเข่าถูกอะไรต่างๆเข้าไปทำร้ายร่างกายของคนที่เป็นครูอันเนื่องมาจากไม่พอใจที่ ผลสอบมันออกมาแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยอยากจะได้ให้มันดีกว่านี้แล้วก็ไม่ต้องการแบบนี้ก็เลยไปลงกับครูคนที่เป็นครู เอาล่ะพี่น้องครับแน่นอนเราอาจจะไม่ได้รู้เหตุการณ์ทั้งหมดว่าที่มาที่ไปมันเกิดแบบไหนอย่างไรเพราะว่าเวลาเราดูข่าวเนี่ยนะครับมันก็จะมาแค่ตัวคลิปเหตุการณ์ที่มีคนคนหนึ่งไปทำร้ายครูบาอาจารย์หน้าห้องเรียนนะ แล้วเราก็ได้รับสิ่งที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นก็คือ คะแนนสอบออกมาแล้วไม่พอใจก็เลยไปทำร้ายครู เด็กคนนี้เป็นคนที่เขาว่าเรียนเนี่ยดีนะครับต้องอยากจะได้คะแนนดีๆว่ากันง่ายๆอยากจะมีคะแนนดีๆทีนี้พอเวลาคะแนนมันออกมาผิดหวังเนี่ยนะครับมันก็เลย มีปฏิกิริยาแบบนี้เกิดขึ้น แน่นอนพี่น้องครับพอเวลาเราไปดูคอมเมนต์ตามทุกๆเพจที่มีการนำเรื่องนี้ลงเนี่ย 99.99% พี่น้องครับจะมีคนออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเขาเรียกคอมเมนต์อิจมะ คอมเมนต์เป็นมติเดียวกันเลยว่า พ่อแม่สอนมายังไงเนี่ยแบบนี้ เจอเป็นแบบนี้ทุกอันเลยพี่น้องครับเกือบทุกอันเลยว่าพ่อแม่สอนมายังไงอยู่ที่บ้านเป็นคนแบบไหนทำไมเลี้ยงดูมาแบบไหนทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ พ่อแม่สอนให้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรแข่งขันอย่างเดียวต้องได้ต้องได้ต้องฉันต้องที่หนึ่งฉันต้องมีคะแนนเยอะ แต่ในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของสิ่งที่เป็น ความที่เป็นอัคลักษณ์ความเป็นจริยธรรมต่างๆที่แสดงออกมานั้นมันไม่ได้ตามที่เกรดออกเลยพี่น้อง มันส่อให้เห็นถึงความอะไรครับความ การเลี้ยงดูหรือว่าการ ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น และช่วงหลังเราก็จะเห็นข่าวแบบนี้พี่น้องครับเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นกับสังคมของเขา สังคมของเขา ทีนี้พี่น้องครับ สังคมของเราเนี่ยเอาละมันอาจจะมีบ้างนะมันอาจจะมีบ้างมันอาจจะมีไม่เยอะมีเป็นบางที่บางแห่ง แต่ว่าแน่นอนพี่น้องครับสิ่งที่เราจะต้องทำกันต่อไปนี้ก็คือ ก็ต้องนำเสนอสิ่งที่เป็นความรู้สิ่งที่เป็นหลักการต่างๆให้กับบรรดาเยาวชนของเราได้ ฟังได้เอาไปคิดพิจารณาจะได้ไม่มีพฤติกรรมออกมาเยี่ยงนั้นบ้าง นะครับพี่น้องครับถ้าพูดกันแล้วเนี่ยในเรื่องของการอบรมสั่งสอนบรรดาชาว คนยุคก่อนเนี่ยบรรดาชาวสลัฟเนี่ย เขาจะสอนลูกหลานของเขาเนี่ยเกือบทุกเรื่อง เรื่องหลักการศรัทธาที่สำคัญก็สอน เรื่องอะกีดะห์เรื่องแนวทางอะไรต่างๆก็สอน แม้กระทั่งหนึ่งเรื่องที่ผมว่าเราก็ควรจะสอนลูกหลานของเราพี่น้องครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกอดอกอดัดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะพอเวลาเรื่องกอดอกอดัดลูกหลานเราไม่เข้าใจ พอเวลามันผิดหวังมาทีนึงมันก็ไปแก้ออกกับอีกวิธีหนึ่งต่างๆที่มันไม่ถูกต้อง พอเวลามันอยากได้สิ่งนี้มันไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการมันลืมไปว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาให้มันก็เลยเกิดอาการไม่พอใจแล้วก็มีการระบายออกในพฤติกรรมต่างๆที่มันก่อให้เกิดความเสียหาย พี่น้องครับท่านอุบาดะห์อิบนุซอมิต ท่านอุบาดะห์อิบนุซอมิตนะครับท่านเคยกล่าวสอนลูกของท่านว่ายังไง ท่านเคยกล่าวสอนลูกของท่านเนี่ยนะครับบอกว่ายาบุนัยยะโอ้ลูกน้อยของฉันเอ๋ย อินนะกะลันตะยิดะตะมันอีมานีเจ้าเนี่ยนะ ต่อให้เจ้าทำอิบาดะห์ดีงามแค่ไหนก็ตาม ละหมาดถือศีลอด อ่านกุรอานแค่ไหนก็ตามเจ้าจะยังไม่พบกับอีหม่านที่แท้จริงรสชาติของอีหม่านที่แท้จริง ฮัตตาจนกว่า ตะละมะอันนะมาอาซาบะกะลัมยะกุน ลียุกติอะกะวะมาอักตะอะกะลัมยะกุนลียุซีบะกะ เจ้าจะไม่มีทางพบกับความหอมหวานของอีหม่านหรือการมีอีหม่านที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง จนกว่าตัวเจ้าต้องพึงสังวรแล้วก็รู้เอาไว้เลยนะว่า แท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาให้กับเจ้า สิ่งนั้นมันไม่มีใครพรากออกไปจากเจ้าได้ หมายความว่าไงครับก็หมายความว่าถ้าอัลลอฮ์กำหนดให้เจ้าได้เรื่องใดก็ตาม ยังไงก็ต้องได้ และเช่นเดียวกันพี่น้องครับสิ่งไหนก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอักต่ออากา อัลลอฮ์ไม่ให้เกิดกับท่าน ลัมยะกุลลิยุซีบะกะทำยังไงมันก็ไม่เกิด ฉะนั้นเมื่อคำสอนตรงนี้ถูกสอนให้กับเยาวชนถูกสอนให้กับลูกหลานของเราอย่างจริงจัง เขาก็จะทำให้ยึดหลักกฎตรงนี้ไปเลยว่า พอวันข้างหน้าเวลาเขาโตขึ้น ไปสอบไม่ติดไม่ได้ โอเคอัลลอฮ์ไม่ให้ เวลาไปทำนั่นทำนี่อัลลอฮ์ไม่ให้อัลลอฮ์ไม่กำหนดให้เราหรืออัลลอฮ์ให้แต่ให้อย่างอื่นแทนใช่ไหมอัลลอฮ์ให้แต่ให้อย่างอื่นแทน เนี่ยพอเวลาเราสอนแบบนี้พี่น้องครับลูกหลานเรามันก็จะได้รู้ ว่าความผิดหวังในโลกนี้มันเกิดจากการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเดี๋ยวอัลลอฮ์จะกำหนดแนวทางที่ดีให้กับมันไหม พอเวลามันซึมซับแบบนี้พี่น้องครับผมเชื่อได้เลยมันก็แก้ปัญหาได้หลายอย่าง ใช่ไหมเรื่องความรักอะไรต่างๆซึ่งจริงๆมันไม่มีหรอกในอิสลามอ่ะแต่มันห้ามยากไง จริงๆเราก็อยากให้มันไม่มีแต่มันแอบไปมีไง พอเวลามันแอบไปมีปุ๊บมันผิดหวังมาพี่น้องครับมันก็ลงท้ายด้วยการทำร้ายร่างกายมั่งถึงขั้นบางทีก็ จบชีวิตตัวเองฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังมั่งจากความรักผิดหวังจากความเรียนสอบไม่ติดอะไรต่ออะไร นี่เป็นเพราะหลักตรงนี้มันไม่เคยเข้าไปอยู่ในหัวใจของลูกหลานเรา นี่คือสิ่งที่ชาวสลัฟเขาสอนกันเลยครับพี่น้องหลังจากนั้นเขาก็ยกอะไรเขาก็ยกคำพูดที่เขาได้ยินในท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแล้วก็มาบอกเรื่องกอดอกอดัดบอกเน้นย้ำให้กับลูกหลานอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นพี่น้องครับเราปลูกฝังเราให้ลูกหลานเรารู้ว่าการ ผิดหวังในวันข้างหน้านั้นมันเป็นเรื่องที่เรากำหนด มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขากำหนดมาแล้วและเราอาจจะได้สิ่งที่ดีงามกว่า นะครับฉะนั้นเมื่อเวลา หลักคำสอนตรงนี้มันฝังเข้าไปแล้ว เวลาสมมติมันได้ข้อสอบมันได้คะแนนที่ไม่ดีหรือมันถึงขั้นที่ว่าตกซ้ำชั้นนะพี่น้อง มันก็ไม่ได้มีอาการใดๆก็คิดเสมอว่าฉันยังไม่พร้อมฉันไม่ได้อ่านหนังสือฉันอะไรก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ทั่วไปก็ยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ ไม่ได้มีการ ระบายหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ดีงามต่างๆเกิดขึ้น ฉะนั้นพี่น้องครับนี่จึงเป็นสิ่งที่เรา ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องครับชาวสลัฟเนี่ย เวลาเขาสอนลูกสอนหลานหรืออะไรเขาเนี่ยสอนแม้กระทั่งว่ามีการลงโทษนะในกรณีที่ว่าชอบไปพูดแล้วก็สาบานเยอะๆนะเด็กตัวเล็กๆตัวน้อยๆเนี่ย ไปพูดแล้วก็ไปใช้การสาบานเยอะๆซึ่งการสาบานเยอะๆเนี่ยนะครับมันดูมันไม่น่าเชื่อถือพี่น้อง มันดูมันไม่มีความซีก็ในตัวมันดูไม่น่าเชื่อถือ เพราะเวลาพูดไออาอะไรก็วัลลอฮีสาบานซึ่งมันจริงๆคนเวลาเราพูดความจริงมันไม่ต้องสาบานอะไรหรอก ใช่ไหม อย่างกรณีนี้เนี่ยนะครับท่าน อิบรอฮีมอันนะกะอีแกได้เล่าให้ฟังเอาไว้นะครับในคำพูดหนึ่งบอกว่า กานูยะดริบูนะนาอะลัชชะฮาดะติวัลอะฮดิ วะนะฮนุซิกอร บรรดาผู้ปกครองของพวกเราเนี่ย นะครับ ได้ลงโทษได้ตีพวกเรา ได้ลงโทษได้ตีพวกเราในเรื่องของการที่พวกเรานั้นชอบเป็นเด็กแล้วก็จะชอบไปพูดคำสาบานไปสัญญาอะไรต่างๆแล้วก็มีวัลลอฮีมีสาบานอะไรเยอะแยะเนี่ยโดนลงโทษ ว่านะฮนูซิกอตในขณะที่พวกเราเป็นเด็กๆประโยคนี้พี่น้องครับการอธิบายของเหล่าบรรดานักวิชาการอธิบายมาตรงเลยว่า นี่คือความเข้มงวดของบรรดาชาวสลัฟที่สอนอบรมบ่มนิสัยลูกหลานของเขาให้เป็นคนที่มีความ ระมัดระวังให้กลัวบาปตั้งแต่เด็กๆให้กลัวบาปตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะเวลาปล่อยปละละเลยไปโตมาเดี๋ยวมันก็มีอาการอย่างที่เราเห็นกันในสังคม ทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องพี่น้องครับเราผ่านมาแล้วเรื่องที่ว่า ถ้าลูกหลานของเราได้รับการสั่งสอนเหล่านี้มันจะเกิดความพอใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นการกำหนดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้หนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือคนที่เด็กคนนั้นไปทำร้ายคือใครครับพี่น้องคือใครครับ คือคนที่เป็นครู คนที่เป็นอาจารย์คนที่เป็นครูคนที่สอน ให้มันเองอะไรหายเขา หายโง่ คนที่เรียกว่าอาจารย์ว่าครูเนี่ยพี่น้องครับมันยังทำได้ลงเลยเห็นไหม ฉะนั้นถ้าเราดูย้อนดูในหลักการอิสลามเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหจริงๆมีเยอะมาก การ เขาเรียกว่าอะไรการให้เกียรติคนที่เป็นครูบาอาจารย์ในหนังสือต่างๆลงมาอย่างเยอะมาก อย่างเช่นคำพูดหนึ่งของท่านตอวูดบินไกซานซึ่งเป็นตาบีอีนที่มีชื่อเสียงด้านตัฟซีรอัลกุรอานท่านตอวูดบินไกซานเนี่ยพี่น้องครับแกเคยบอกเอาไว้ว่า ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบี มินัสซุนนะตีส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการให้เกียรติ เคารพให้เกียรติคนสี่ประเภทนี้ ท่านตอวูดบินไกซานบอกว่าให้เราให้เกียรติคนสี่ประเภทนี้ ประการที่หนึ่งพี่น้องครับคือใครครับประการที่หนึ่งก็คือ คนที่เป็น ครูบาอาจารย์ อัลอาลิมุ คนที่เป็นครูบาอาจารย์ ประการที่สอง บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุอาวุโสกว่าเรา ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายเราต้องเคารพให้เกียรตินะครับสาม ผู้ปกครอง ผู้นำผู้ปกครองของเราเราต้องเคารพและให้เกียรติและคนสุดท้ายคนที่เป็นพ่อและคนที่เป็นแม่วาลิดก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ นี่คือสิ่งที่ท่านตอวูดบินไกซานบอกว่าส่วนหนึ่งจากซุนนะห์เลยนะนั่นก็คือการที่เราต้องเคารพให้เกียรติสี่คนนี้ และพี่น้องครับถ้าเราไปดูอาซาดของบรรดาชาวสลัฟเนี่ยผมอ่านแล้วผมยังทึ่งเลย อย่างเช่นอบูฮานิฟะห์แกแทบจะไม่เคยหันขาหันเท้า ชี้ไปทางบ้านอาจารย์ของแกตอนเวลาแกนั่ง ในริวายะห์หนึ่งบอกว่าอบูฮานิฟะห์เนี่ยแทบไม่เคยเอาขาเนี่ยหันไปทางบ้านอาจารย์ของแกเลย ทั้งที่บ้านเนี่ยอยู่ไกลมาก บ้านเนี่ยอยู่ไกลมาก อิหมัมมุสลิมเนี่ยพี่น้องครับเจออิหมัมบุคอรีแล้วก็จะสัมผัส จูบไปที่หน้าผากอยู่เสมอ อิหมัมมุสลิมเป็นลูกศิษย์ของอิหมัมบุคอรี นะครับแล้วก็อิหมัมอามัด เนี่ยนะครับแกบอกเลยว่า แกไปกล่าวกับลูกชายของอิหมัมชาฟีนะเพราะว่าอิหมัมอามัดเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอิหมัมชาฟี อิหมัมอามัดเนี่ยกล่าวกับอิหมัมลูกศิษย์ลูกชายของอิหมัมชาฟีบอกว่า พ่อของเจ้าเนี่ย เป็นหนึ่งในหกคนที่ฉันขอดุอาให้ทุกเวลาในการละหมาด พ่อของเจ้า ทั้งที่พี่น้องครับอิหมัมชาฟีกับอิหมัมอามัดถ้าเราดูในเชิงฟิกนะดูในเชิงฟิกนะ คีลาฟกันต้องไม่รู้กี่เรื่อง คีลาฟกันก็ไม่รู้กี่เรื่อง แม้กระทั่งเรื่องละหมาดยังคีลาฟกัน นี่เรื่องใหญ่นะยังคีลาฟกันเลย นะครับแต่อิหม่ามชาฟีอีไปอยู่ในดุอาของอิหม่ามอามัดทุกเวลา ไปอยู่ทุกเวลา นะครับ หรือแม้กระทั่งท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยพี่น้องครับแก เป็นคนที่ให้เกียรติอาวุโสกับคนผู้หลักผู้ใหญ่ซอฮาบะห์อาวุโสเนี่ยเป็นอย่างมาก เช่นตัวอย่างหนึ่งเนี่ยพี่น้องครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุ อับบาสเนี่ย คืองี้ท่านเซดอิบนุซาบิตเนี่ย แกไปละหมาดญะนาซะห์ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาแกจะกลับเนี่ยอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสวิ่งมาแล้วก็จับเขาเรียกจับแบบ จับตรง ที่ขึ้นนะขึ้นสัตว์พาหนะจับมาประคองให้ ซึ่งท่านเซดบินซาบิตบอก เจ้าเป็นหลานนบีนะเจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องท่านนบีนะทำให้ฉันขนาดนี้เลยเหรอ พี่น้องครับอับดุลลาห์อิบนุอับบาสบอกว่าไงรู้ไหมท่านอับดุลลาห์อิบนุอับบาสบอกว่าแท้จริงพวกเราทำเช่นนี้ต่อบรรดาอุลามะของเราเสมอ พวกเราทำแบบนี้กับบรรดาคนที่ให้ความรู้กับเราเสมอ นี่คือสิ่งที่ผมยกมาเป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นพี่น้อง อิหม่ามชาฟีอีเวลาอิหม่ามมาลิกอยู่ข้างหน้าของท่าน คืออิหม่ามชาฟีอีเป็นลูกศิษย์อิหม่ามมาลิก อิหม่ามชาฟีอีการเปิดหน้ากระดาษ สมุดนะหนังสือ แกมีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าเสียงเปิดจะไป รบกวน อาจารย์ของแกก็คืออิหม่ามมาลิกอัลลอฮ์ นี่คือคำสอนของเราพี่น้องครับการให้เกียรติครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำพ่อแม่ต่างๆเหล่านี้ และก็สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่บอกนักเรียนของเราลูกหลานของเราพี่น้องครับผมเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยววันหนึ่งไอ้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเกิดขึ้นกับสังคมเรา สุดท้ายพี่น้องครับผมไปเจอ เขาเรียกว่ามันเป็นบทความหนึ่งอะนะ แต่ว่าไม่ทราบว่าท่านใดเขียน แกบอกว่า สภาพของสังคมในปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องครับอันนี้เป็นภาษาอาหรับนะเวลาแปลมา เขาบอกว่าสภาพของสังคมปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องครับ มันพฤติกรรมเกี่ยวกับบุตรหลานที่มีต่อครูเนี่ยมันน่าอายน่าสมเพชเขาว่าอย่างนั้นเพราะ มันเป็นสิ่งที่เห็นก็คือการด่าทอพูดจาว่าร้ายพูดจาไม่ดีงามกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือทำลายทรัพย์สินทำลายทรัพย์สินนะครับเขาบอกว่าถ้าลูกหลานของเราเป็นแบบเนี้ย ด่าทอครูบาอาจารย์ว่าร้ายหรือกระทั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะหวังอะไรจากประชาชาตินี้ในเมื่อ เยาวชนเป็นแบบนี้เราจะหวังอะไรครับจากประชาชาตินี้ เพราะแน่นอนทำพฤติกรรมนี้มันคือค้าน ซุนนะห์ของท่านนบีค้านอัลกุรอานด้วยพี่น้องครับ เห็นไหม เนี่ย แล้วเขาก็มีสิ่งที่น่าสนใจให้ฟังนะครับนั่นก็คือเขาก็ทิ้งท้ายหะดีษต้นหนึ่ง นะครับทิ้งท้ายหะดีษอยู่ต้นหนึ่งเขาบอกว่าหะดีษที่ กล่าวถึงก็คือไลซามินนะ ถือว่าไม่ใช่เป็นพวกของเราก็คือเป็นคนที่ทำบาปใหญ่ไม่ได้อยู่ในแนวทางของท่านนบีนะการกระทำแบบนี้ ก็คือคนที่ทำไมครับคนที่ไม่ได้ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับแล้วก็ วยะฮัมซอกีรนะไม่ได้เมตตาต่อเด็กเล็กๆไม่มีความเมตตาต่อบรรดาเด็กที่เอา ด้อยกว่าเรานะ แล้วก็ประโยคสุดท้ายก็คือ วยะรบลีอาลิมินะ ก็คือไม่รู้จักสิ่งที่เป็นสิทธิ ฮักกีก็คือสิทธิของคนที่เป็นบรรดา นักวิชาการหรือคนที่มีความรู้ของพวกเรานะครับฉะนั้นฝาก ในคุตบะห์นี้นะครับให้ เรา เป็นบุคคลที่ มีความให้เกียรตินะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราผู้หลักผู้ใหญ่ของพวกเราพ่อแม่ของเราผู้นำของเรานะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นครูบาอาจารย์พวกเราเพราะ เขาทำให้วัน ย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเรายังเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยครับแต่วันนี้เรามีความรู้ขึ้นเรารู้จักสิ่งนั้นรู้จักสิ่งนี้รู้จักเรื่องนั้นรู้จักเรื่องนี้เพราะใครครับพี่น้อง ก็เพราะคนที่เป็นครูบาอาจารย์เราก็สอนให้ คำถามคือและเราไปลงไม้ลงมือ กับเขาแบบนี้ เรากล้าทำเหรอพี่น้อง เราคิดอะไรอยู่ที่ทำแบบนี้ นะครับฉะนั้นขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สังคมเราปลอดภัยนะครับจากเรื่องที่มันน่ารังเกียจเหล่านี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮู อินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม